ไม่เป็นไรไปเลย
ทำแต่สะดอกฟ้า
ไปเลย แล้วแต่ที่จะเอาอ่ะ จ้ะ
เดี๋ยวลองไฟให้ดูนะครับผม อย่าบอกนะว่าเดินเข็นถังมา
จริงเหรอ
สะดวกไหมฮะ จ้ะ โอเคครับผม1 2 3เป็นวิดีโอครับผม ผมไปแคปภาพนิ่งอีกทีหนึ่ง